อ่าเรามาพูดถึง GeoGebra นะครับ ในส่วนของเรขาคณิตวิเคราะห์กันนะครับ อาจารย์ก็จะเปิดโปรแกรม GeoGebra ออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ ก็เลือก หนึ่งจุดเก้า จุด แล้วเราก็เลือก GeoGebra Classic นะครับ เป็นแบบออนไลน์เลยนะครับ ไม่ต้องลงโปรแกรม ทีนี้มุมมองต่างๆก็ไม่เอานะครับ กดที่จุดอื่นๆ เพื่อปิดมุมมองอื่นๆไปนะครับ เราใช้ สอง มุมมองนี้เหมือนเดิมนะ เป็นมุมมองทางพีชคณิตกับมุมมองกราฟิกนะครับ ส่วนเรขาคณิตวิเคราะห์ที่อาจารย์จะเอามาพูดให้พวกเราฟังในวันนี้ก็จะพูดเฉพาะที่เกี่ยวกับแคลคูลัสนะครับ ในส่วนของอนุพันธ์นะครับผมซึ่งจะเกี่ยวกับเส้นตรงนะครับ แล้วก็ความชันเป็นหลักนะครับผม ก่อนอื่นลองทบทวนสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ สมมุติว่าอาจารย์มีจุดนะครับ พิกัด x y เนี่ยนะใดๆบนบนระนาบ x y นะครับ เอามาสัก สอง จุดนะครับ เป็นจุด A กับจุด B นะครับ จุด A ฉันก็เอาตรงที่มันตรงกับจำนวนจำนวนเต็มแล้วกันเนาะเพื่อความสะดวกนะครับ ก็เป็นพิกัด สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ B ก็เป็นสักอ่าแปด สาม นะครับผม พิกัด สอง หนึ่ง แปลว่าอะไรนะครับ A คือพิกัด สอง หนึ่ง แปลว่าอะไรก็แปลว่าเมื่อเราลากจุด A นะครับ ตั้งฉากกับแกน x นะครับ มันก็จะตัดกับแกน x ที่จุดสองนะครับ แล้วก็ลากไปตั้งฉากกับแกน y มันก็จะตัดกับแกน y ที่จุดหนึ่งนะครับ เราจึงเรียกมันว่าพิกัดฉากเนาะที่มีค่าเท่ากับ สอง หนึ่ง นะครับ ส่วน B ก็เหมือนกันนะครับ พิกัด แปด สาม เพราะว่ามันตั้งฉากกับแกน x แล้วมันตัดจุดแปดนะครับ แล้วก็ตัดจุดสามตอนเราลากตั้งฉากกับแกน y นะครับ นี้เราอยากหาระยะทางจาก A ไป B นะครับ ในโปรแกรม GeoGebra เนี่ยเขาจะคำนวณให้เราเลยนะครับ โดยเราเลือกที่ segment นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็คลิกที่จุด A หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ B อีกหนึ่งครั้งปุ๊บนะครับ จังขยับ A ออกมาอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับ สังเกตว่าเส้นเนี่ยมันจะชื่อว่าเส้น J นะครับ เราก็มาดูที่เส้น J ในแถบ Algebra เลยนะครับ ก็จะได้ว่า J เนี่ยมีค่าเท่ากับ หกจุดสามสอง เนี่ยแหละนะครับ เนี่ยคือระยะทางระหว่างจุด A กับจุด B นะครับ ทีนี้ในการคำนวณของเราเองล่ะนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ วิธีการก็คือเรามองให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ มองรูปนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีแดงแล้วกันครับ เส้นแดงนี้นะครับ กับเส้นนี้นะ แล้วก็เส้นนี้นะครับอ่าเราก็จะเห็นว่าทั้งสามเส้นนี้ประกอบกันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแน่นอนนะครับ แล้วก็จะได้ว่าด้าน เอ บี นะครับ หรือว่าด้าน J เนี่ยนะครับ เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เพราะฉะนั้นโดยทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะครับ เราก็จะได้อะไรเอ่ย เดี๋ยวอาจารย์ขยับหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่รูปกันตรงนี้เนาะ อันนี้อาจารย์ซ่อนไปก่อน อ่าโอเคซ่อนไปแล้วนะครับทีนี้โดยทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะเราก็จะได้ว่า j ยกกำลังสองเท่ากับ k ยกกำลังสองบวก l ยกกำลังสองนะครับเพื่อความเป็นสากลนะตรง j เนี่ยอาจารย์จะตั้งชื่อมันว่า d a b นะครับอาจารย์เลือก setting แล้วก็มาเลือกที่ เอ่อ caption นะครับเป็น d a b แล้วกันตั้งชื่อมันอย่างนี้นะครับ ปึ๊บอ่า d a b ส่วนตรง k นะครับอาจารย์ก็จะใช้ชื่อเรียกแบบสากลหน่อยเนาะนะครับมันจะเรียกว่า delta x นะครับหรือว่า dx ก็ได้นะครับเหมือนเดิมเลยนะอาจารย์กด setting แล้วก็ ใส่เป็น dx นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น dy นะ นะครับ dx มีค่าเท่าไหร่ dy มีค่าเท่าไหร่ก็ลองดูเอานะครับเพราะว่ามันเป็นด้านที่ขนานกับแกน x เนาะ dx นะครับเราก็สามารถรู้ระยะทางได้นะโดยเอา ตรงนี้นะครับโดยเอาค่าแปดลบค่าสองนะครับส่วน dy ก็เอาค่าสามลบค่าหนึ่งนะครับ เติมให้นะครับว่า dy มีค่าเท่าไหร่นะครับ dy มีค่าเท่ากับสองเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ไปใส่ สักหน่อย อ่าโอเค แล้วก็ dx มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่วะ ลากมานิดนึงนะแปดลบสองก็คือหกนะครับ โอเค นะครับ อ่ามันเป็นสองกับหกเฉพาะตำแหน่งนี้เนาะถ้าเกิดอาจารย์ขยับ A ขยับ B ก็จะเปลี่ยนไปนะครับทีนี้เรามาดูระยะทางนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับเราก็แทนตาม ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเลยนะครับเราจะได้ว่า ดี เอ บี เนาะด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองนะครับ ก็เป็น d วงเล็บ เอ บี นะยกกำลังใช้ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าตัว h นะครับเท่ากับ นะด้านประกอบมุมฉากนะครับยกกำลังสองแล้วบวกกันเนาะก็เป็น dx ยกกำลังสองบวก dy ยกกำลังสองนะครับถ้าเรากดโอเคเนี่ยมันจะยัง ไม่สวยนะครับตรงนี้มันเราต้องเลือก LaTeX Formula กับตรงนี้นะครับตรงนี้ที่ทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมีเชิงนะครับมีเชิงก็คือวัดวัดนั่นแหละนะครับแล้วก็กดโอเคเนาะ ขยายหน่อยเนาะเป็น ขนาดมีเดียมนะครับนี่ถ้าเกิดเราจะหา ดี เอ บี เฉยๆก็ ถอดรากที่สองทั้งสมการเนาะก็จะได้ อันนี้เป็นจริงนะครับ ก็จะได้ระยะทางจาก A ถึง B แล้วนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ดี เอ บี ก็จะเท่ากับรากที่สอง ทำยังไงนะครับ พิมพ์ยังไงให้เลือกที่ Advanced นะครับ แล้วก็เลือกที่ LaTeX Formula นะครับ มองหาเครื่องหมายรากที่สองเนาะอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ก็จะเป็น backslash คำสั่ง square root แล้วก็เครื่องหมายปีกกาครอบตัว x ไว้นะครับอีตรงที่เป็นตัว x นี่แหละ เราก็แก้เป็น ค่าที่เราต้องการนะครับ ก็คือ dx ยกกำลังสองบวก dy ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ให้ตัวหนังสือมีเชิงนะครับ แล้วก็โอเค อ่าโอเค เราก็ได้ระยะทางจาก จุด A ไปยังจุด B เรียบร้อยแล้วนะครับ มีค่าเท่ากับรากที่สองของ dx ยกกำลังสองบวก dy ยกกำลังสองนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่อาจารย์อยากให้พวกเรารู้จักนะครับ ก็คือการหาความชันของเส้นตรงนะครับ ที่ผ่านจุด เอ บี นะครับอ่ะอาจารย์เปลี่ยนสีจากสีแดงสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ก็คือความชันของเส้นสีน้ำเงินเนี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆต้องเป็นเส้นตรงเลยเนาะก็ยาวไปอย่างเงี้ยนะครับนะเราจะหาความชันของเส้นนี้นะครับ เส้นตรงที่ผ่านจุด เอ บี นะถามว่าจะหาได้อย่างไรนะครับ ถ้านักเรียนรู้จักนะครับฟังก์ชันตรีโกณมิตินะตรีโกณมิติเนี่ยจะมีฟังก์ชันอยู่ทั้งหมด หก ฟังก์ชันนะครับ ก็คือฟังก์ชัน sin cos tan sec cosec แล้วก็ cot นะครับผมก็จะมี หก อันนะครับ ความชันของเส้นตรงก็คือ ฟังก์ชัน tan นั่นเองนะครับ แต่ เดี๋ยวจะสับสนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกรณีที่ เส้นมันลาดขึ้นลาดลงแล้วเดี๋ยวมันจะได้ค่าออกมาเป็นความชันเป็นลบบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะ ให้นิยามความชันที่ไม่ใช่ค่าแทนแล้วกัน จะให้นิยามความชันที่ใช้กันในเรขาคณิตวิเคราะห์ทั่วไปเลยนะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลบตัวหนังสือนี้ออกก่อนนะครับ ความชันของเส้นตรงนี้เนาะ ที่ผ่านจุด เอ บี นะครับ ที่ผ่านจุด เอ บี จะหาได้อย่างไรนะครับ นะสมมุติว่า จุด A นะครับ มีพิกัดเท่ากับ x หนึ่ง y หนึ่ง อาจารย์ต้องสมมุติมาก่อนนะครับ และ จุด B นะครับ มีพิกัดเท่ากับ x สองเอามาลบนิดนึงนะครับ y สองอ่ะ อย่างนี้เนาะ A คือ x หนึ่ง y หนึ่ง B คือ x สอง y สอง นะครับ ความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุด เอ บี นะครับ จะใช้สูตรดังนี้นะครับผม มีวิธีคิดดังนี้นะครับ พื้นฐานของวิธีคิดนี้มาจากการหาฟังก์ชันแทนเจนต์นะครับ ของสามเหลี่ยมนี้แหละนะครับ อ่ะความชันนะครับอาจารย์ใช้เป็นตัว m นะครับ แทนความชัน จะมีค่าเป็นเศษส่วนนะครับอาจารย์ก็เลือกที่ a ส่วน b นี้นะ และ a นะครับ ก็คือ y สองลบ y หนึ่งนะครับ นักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่าเอา y หนึ่งลบ y สอง ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ตรงตัวส่วนก็ต้องใช้ ตำแหน่งเดียวกันนะครับถ้าตัวเศษเป็น y สองลบ y หนึ่ง ตัวส่วนก็ต้องเป็น x สองลบ x หนึ่ง อ่ะถ้าตัวเศษเป็น y หนึ่งลบ y สอง นะครับใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ตัวส่วนก็ต้องสลับกันเหมือนกันนะครับเป็น x หนึ่งลบ x สอง ไม่งั้นจะผิดพลาดเลยนะครับค่าบวกลบจะไม่ตรงนะจากความชันเป็นบวกจะกลายเป็นลบทันทีนะครับถ้าเราสลับตำแหน่ง x กับ y นะครับ อ่ะดูซิอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะ อ่ะโอเคความชันของเส้นตรงนี้นะครับสีน้ำเงินเนี่ยนะที่ผ่านจุด เอ บี นะครับโดยที่ A คือพิกัด x หนึ่ง y หนึ่ง B คือพิกัด x สอง y สอง นะครับก็มีค่าเท่ากับ y สองลบ y หนึ่ง ส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่ง หรือ y หนึ่งลบ y สอง ส่วนด้วย x หนึ่งลบ x สอง ก็ได้นะครับทั้งสองอันคิดได้เหมือนกันนะครับเราก็มีข้อสังเกตนะครับว่าถ้ากราฟนะครับเส้นตรงเนี่ยมันขนานกับแกน x เลยนะ ขนานกับแกน x เลยนะครับอย่างเช่นเส้นนี้แล้วกัน เส้นสีชมพูนี้นะครับเป็นเส้นที่ขนานกับแกน x เลยหรือว่าตั้งฉากกับแกน y เลยเนี่ยนะครับเราจะได้ว่าค่า y ของจุด D กับจุด E มีค่าเป็นไงครับค่า y มีค่าเท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขียนเป็น สูตรของการหาความชันก็จะได้ว่าตัวเศษเป็นศูนย์นะครับหมายความว่าความชันของเส้นสีชมพูเนี้ย ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ถ้ามันเอียงขึ้นอย่างนี้เนาะสมมติ จุด D นี่มันชื่อจุด A แล้วกันนะครับขอเปลี่ยนชื่อหน่อย เปลี่ยนแคปชั่นเป็น A นะ แล้วก็ B เนี่ย E เนี่ยเปลี่ยนแคปชั่นเป็น E นะครับเป็น B นะ โอเคพิกัดเท่ากับข้างบนเนี่ยนะครับ A คือ x หนึ่ง y หนึ่ง แล้วก็ B คือ x สอง y สอง นะครับถ้ามันเอียงขึ้นอย่างนี้นะครับสังเกตเลยนะถ้าอาจารย์เอาเป็น y หนึ่งลบ y สอง นะครับมันก็จะเป็นค่าลบถูกไหมเพราะว่า y หนึ่ง มันอยู่มันน้อยกว่า y สอง นะครับทำนองเดียวกัน x หนึ่ง ก็น้อยกว่า x สอง อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นลบทั้งคู่ลบส่วนลบนะครับลบหารลบก็จะกลายเป็นบวกก็แปลว่าความชันในเส้นลักษณะเนี่ยจะเป็นบวกนะครับ ถ้ามันเอียงลงอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยนะครับ อ่าอันเนี้ย x หนึ่ง น้อยกว่า x สอง อยู่แล้วแหละนะครับแต่ y หนึ่ง จะมากกว่า y สอง นะครับงั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเป็น ค่าของความชันนะครับเราก็จะได้ว่าตัวเศษกับส่วนเนี่ยมันจะเป็นลบส่วนกับบวกหรือบวกส่วนกับลบนะครับก็จะกลายเป็นลบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันลาดลงอย่างเงี้ยความชันก็จะเป็นลบถ้าลากขึ้นความชันก็จะเป็นบวกนะครับยิ่ง ชันมากขึ้นเท่าไหร่นะนะครับยิ่งลากขึ้นมากเท่าไหร่ความชันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเท่านั้นเลยนะทำนองเดียวกันนะครับถ้ามันลาดลงมากเท่าไหร่นะครับความชันก็จะเป็นลบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามนี้เลยเนาะทีนี้มีอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับที่อาจารย์อยากให้พวกเราดูนะครับก็คือกรณีที่เส้นตรงเนี่ยมันขนานกับแกน y นะหรือมันตั้งฉากกับแกน x นี่แหละนะครับความหมายเดียวกันเนาะ แล้วเราแล้วเราจะเอามันมาหาความชันนะครับเส้นตรงเส้นปะสีชมพูเนี่ยนะครับ นะนักเรียนสังเกตได้ไหมนะครับว่า วาย หนึ่ง กับ วาย สอง เนี่ยมีค่าต่างกันยังลบกันได้นะครับแต่ที่มันเท่ากันแน่นอนก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง ตามตัวอย่างเนี้ยก็คือลบสามทั้งคู่นะครับพอลบสามลบกับลบสามมันก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเส้นตรงของเรานะครับ นะตั้งฉากกับแกน x ก็จะทำให้การหาความชันเนี่ยเกิดตัวส่วนที่เป็นศูนย์นะครับหมายความว่าเราไม่สามารถหาความชันนะครับได้นั่นเองนะในลักษณะของเส้นตรงแบบนี้นะครับซึ่งถ้ามองเป็นฟังก์ชันเส้นตรงแบบนี้มันก็จะไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเอง อ่ะโอเคนี่เรื่องของความชันนะครับนี่อาจารย์ก็มี แถมให้เล็กน้อยอ่าเราลบออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำสมการของเส้นตรงให้นะครับจะมีอยู่สองรูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือสมการรูปทั่วไปนะครับ สมการรูปทั่วไปของเส้นตรงก็คือ อยู่ในรูปนี้นะครับ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์นะครับอาจารย์ปรับเป็นลาเทคหน่อยนะครับ อ่ะอันนี้คือสมการ รูปทั่วไปของเส้นตรงนะครับ โดยที่ a b และก็ c เป็นค่าคงที่นะครับแต่ สมการโดยทั่วไปของเส้นเส้นตรงที่เรามักจะเอามาใช้นะครับแล้วก็บอกอะไรเราได้มากกว่ารูปนี้นะครับก็คือสมการรูปนี้ นะครับก็คือสมการรูปนี้นะครับ y เท่ากับ mx บวก b นะครับ ก็คือรูปนี้เลยนะ เดี๋ยวปรับให้ตัวใหญ่หน่อยนะครับ เดี๋ยวนะยิ่งปรับยิ่งยิ่งมองไม่เห็นนะครับ อ่ะ ไม่ค่อย work เดี๋ยวนะอาจารย์ปรับสีพื้นหลังให้มันจางหน่อย โอเคนะครับ สมการ y เท่ากับ mx บวก b นะครับ ก็คือสมการเส้นตรงเหมือนกันนะครับ เราเรียกมันว่าสมการรูปมาตรฐานนะครับ ทีนี้ค่า m กับค่า b นะครับ จะช่วยบอกอะไรเราบ้างนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำตามอาจารย์ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเปิดโปรแกรม GeoGebra อยู่นะครับ ให้เราสร้างสไลเดอร์มาสองอันนะครับ อันแรกตั้งชื่อว่า m ตั้งชื่อว่า m นะครับ ให้เป็นจำนวนจริงนะครับ อยู่ระหว่างช่วงอะไรก็ได้นะอาจารย์ให้สิบ ลบสิบถึงสิบนะครับ นะอีกค่าหนึ่ง ตั้งชื่อว่า b นะครับ ตั้งชื่อว่า b นะก็ให้เป็นจำนวนจริงนะครับ ที่อยู่ระหว่างลบห้าถึงห้า อ่ะเราก็จะมีสองค่านะครับ คือ m กับ b นะถ้าใครอยากย้าย นะครับ ถ้าเกิดใครอยากย้ายตำแหน่งของสไลเดอร์นะครับ drag เมาส์ค้างไว้แล้วก็ย้ายได้เลยครับ แต่พยายามอย่าไปกดตรงปุ่มนี้นะครับ มันจะกลายเป็นการปรับค่านะครับ นะ นะครับ ต้องกดที่ตำแหน่งที่ เรียกว่าอะไรตัวแกนมันนะเนาะนะครับ กดที่แกน อ่ะจากนั้นนะครับให้นักเรียนลอง เขียนสมการเส้นตรงขึ้นมานะครับ ในช่อง input นะครับ มุมมอง algebra เนี่ยนะ ให้พิมพ์เลยนะครับว่า y เท่ากับ m x บวก b นะครับ ซึ่งเป็นค่าเป็น สมการมาตรฐานของเส้นตรง แล้วกด enter นะครับ ก็จะได้เส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ เส้นนี้นะครับ มีความพิเศษก็คือเราสามารถปรับค่า m ได้ อ่านักเรียนลองปรับ เห็นไหมครับ แล้วก็ปรับค่า b ได้ กราฟก็จะขยับตามนะครับ ทีนี้ค่า m นะครับคืออะไรนะครับ ค่า m ก็คือความชันของเส้นตรงเส้นนี้นั่นเองนะ อาจารย์ให้ b เป็นศูนย์ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ยิ่งเป็นบวกนะครับ กราฟมันก็จะชันขึ้นไปนะครับนะยิ่งมากก็ยิ่งชันมาก ถ้าเป็นลบ มันก็จะลาดลงมานะครับ ยิ่งลบมากก็จะลาดมากๆนะ ถ้าเป็นศูนย์เนี่ยมันก็จะเป็นไงครับ ขนานกับแกน x เลย เนี่ยนะครับ ส่วนค่า b นะครับคืออะไร มันก็คือ จุดตัด กับแกน y นั่นเองนะครับเนี่ย b เป็นเท่าไหร่ก็แปลว่ากราฟเนี่ยจะตัดแกน y เท่านั้น b เป็นหนึ่งก็ตัดแกน y ที่จุดหนึ่งนะครับ ส่วน m ก็เป็นความชันนะ นะโอเคครับ นี่ก็เป็นเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ ที่ เราจะได้เอาไปใช้ในเรื่องของแคลคูลัสนะครับ ในเรื่องของการหาอนุพันธ์เนาะซึ่งเดี๋ยวเรื่องของความชันนะครับ ความชันของเส้นตรงจะมีบทบาทกับการหาอนุพันธ์นะครับผม ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ในตอนหน้านะครับ ตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ